จากการวาดเสื้อเล่น ๆ ในสมุดนะคะ กลายเป็นแบรนด์แฟชั่นที่เรียกว่ายืนหนึ่งในห้างไทยแทบทุกแห่งเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง CPS CHAPS ค่ะ
ครับผม
แบรนด์ที่อยู่กับคนไทยมานานมากเกือบ สี่สิบ ปีแล้ว สร้างตัวตนด้วยความเท่ มีสไตล์ชัดเจนมาก
ครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะ
ๆ ใช่ค่ะ เราจะมาลองสำรวจกันดูว่า เอ๊ะ กลยุทธ์เบื้องหลังเขาคืออะไร จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยคือ excerpts from CPS CHAPS แฟชั่นไทยหัวแถวเหนือกาลเวลา
อืม
มาดูกันว่าอะไรทำให้แบรนด์นี้แบบโดดเด่นในตลาดที่แข่งกันดุเดือด แล้วเคล็ดลับการยืนให้ถูกที่ในใจลูกค้าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ จุดเริ่มต้นนี่เอ่อน่าสนใจมากเลยนะคะ ไม่ใช่แบบธุรกิจครอบครัวหรือว่าเงินทุนหนาๆอะไรแบบนั้น
ครับ ไม่ใช่เลย
แต่มาจากคุณสุทธิชัยปัญญาโรจน์ที่แบบเริ่มจากความชอบส่วนตัวเลย คือชอบวาดรูปเสื้อในสมุด
ครับผม
แล้วก็ลองทำจริงจังเลยนะ ออกแบบลายเสื้อยืดไปขายตามตลาดนัด จนเกิดเป็นแบรนด์ CHAPS ขึ้นมา คือมันเหมือนเปลี่ยน passion ให้เป็นธุรกิจจริง
ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนบทเรียนแรกได้เลยนะครับ คือการเริ่มต้นจากสิ่งที่รักเนี่ย มันเป็นพลังที่ดีมาก
ๆ ค่ะ
แต่สิ่งที่ทำให้มันไปไกลกว่าแค่งานอดิเรก ก็คือวิสัยทัศน์
อืม
ในข้อมูลที่เราดูมาเขาก็พูดถึงจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันนะ คือความคิดที่ว่าถ้าอยากให้คนจดจำต้องมี character ที่ชัดเจน
อ๋อ
อันนี้คือการมองข้ามช็อตจากการแค่เอ่อผลิตเสื้อผ้าสวยๆ ไปสู่การสร้างแบรนด์ที่มีตัวตนที่จับต้องได้ ตั้งแต่ยุคที่แบบการสร้างแบรนด์ในไทยอาจจะยังไม่เข้มข้นเท่าวันนี้เลย
แล้ว character ของ CPS CHAPS นี่คือชัดมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ มีความเท่ๆ ปนกลิ่นอายร็อกหน่อยๆ
ครับ
แต่ก็ยังดู modern เข้าถึงง่าย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแบรนด์เนมนำเข้ายังแพงอยู่เลย เข้าถึงยากด้วย
ใช่ครับ แพงมาก
การวางตำแหน่งของ CPS CHAPS ด้วยแนวคิดแบบดูดีมีดีไซน์ในราคาที่จับต้องได้นี่คือแบบโหตอบโจทย์ตลาดเป๊ะเลย ฉลาดมากค่ะ
ใช่ครับ เป็นการหาช่องว่างทางการตลาดที่เอ่อแม่นยำมาก แล้วก็ใช้ดีไซน์นำเลย เพื่อสร้างความแตกต่าง
อืม
แล้วการกำหนด character แบรนด์ที่ชัดๆ แบบนี้แหละครับ มันเป็นรากฐานให้กับการเติบโตใน step ต่อไป
ค่ะ
พอแบรนด์เริ่มเป็นที่รู้จัก การขยายสาขาเขาก็ทำอย่างมีกลยุทธ์นะ เลือกทำเลที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ ในห้างชั้นนำเลย ไม่ใช่แค่ขยายไปเรื่อย
อ๋อ มีการวางแผนเรื่องทำเลด้วย
ๆ ครับผม
แล้วเรื่องการลงทุนกับหน้าร้านล่ะคะ Visual Display ที่ในข้อมูลพูดถึง อันนี้สำคัญยังไงคะในยุคนั้น
โอ้สำคัญมากครับ Visual Display หรือการจัดหน้าร้านให้เด่นๆ เนี่ย
ค่ะ
มันคือการสร้างประสบการณ์แรกพบเลยนะ ดึงดูดสายตา แล้วก็สื่อสาร character ความเท่ของแบรนด์ได้ตั้งแต่ลูกค้ายังไม่ทันเดินเข้าร้านเลย
อืม
ในยุคที่การแข่งขันเริ่มสูงขึ้น การทำให้ร้านเรามันเรียกแขกได้ด้วยตัวเองเนี่ย เป็นข้อได้เปรียบมากๆ
จริงค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ถือว่าล้ำหน้ามากนะสำหรับแบรนด์ไทยยุคนั้น
คืออะไรคะ
คือการใช้ดาราดังมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
อ๋อ การใช้พรีเซนเตอร์ดัง ๆ ตอนนั้นมันส่งผลยังไงคะทำไมถึงบอกว่าเป็นการบุกเบิกเลย
คือในยุคแรก ๆ แบรนด์แฟชั่นไทยส่วนใหญ่ อาจจะยังไม่ได้ทุ่มงบการตลาดไปกับการจ้างดาราระดับแถวหน้ามากเท่าไหร่
ค่ะ
การที่ CPS CHAPS กล้าลงทุนตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักในวงกว้างเร็วมาก
อ๋อ
แล้วภาพลักษณ์ของดาราก็มาช่วยเสริมอีก ทั้งความเท่ ความน่าเชื่อถือ สร้างแรงบันดาลใจให้คนอยากแต่งตาม มันคือการสร้างแบรนด์ association ที่ทรงพลังมาก ๆ ครับ
พอฟังข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย อะไรคือปัจจัยที่แบบสำคัญที่สุดเลยคะ ที่ทำให้ CPS CHAPS เขาก้าวขึ้นมาเป็นแบรนด์หัวแถวของไทยได้สำเร็จ
ถ้าให้กลั่นจากข้อมูลนะครับ ผมคิดว่ามี สอง แกนหลักเลยที่ทำงานคู่กัน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง คือดีไซน์ที่ตอบโจทย์ความรู้สึก ไม่ใช่แค่สวยนะ แต่ทำให้คนใส่แล้วรู้สึกเท่ รู้สึกมั่นใจ
อืมอืม
ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับแกนที่ สอง คือคาแรคเตอร์แบรนด์ที่แข็งแกร่งและชัดเจน
อืม
คนรู้เลยว่าใส่ CPS CHAPS แล้วสะท้อนความเป็นตัวตนแบบไหน
ใช่ใช่
มันสร้างกลุ่มลูกค้าที่รู้สึกผูกพัน รู้สึกเป็นพวกเดียวกันขึ้นมา
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจค่ะที่บอกว่าแบรนด์นี้ไม่ตามเทรนด์แต่สร้างเทรนด์ใหม่ในไทย มันก็ดูเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ที่จะเอาอะไรที่ตลาดไม่คุ้นเคยเข้ามา ข้อมูลเรามีรายละเอียดไหมคะว่าเขาจัดการความเสี่ยงตรงนี้ยังไง
เอ่อข้อมูลไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องกลไกจัดการความเสี่ยงชัดเจนขนาดนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ชี้เห็นถึงความกล้าที่จะแตกต่าง แล้วก็ความเชื่อมั่นในแนวทางของตัวเองมากๆ
ค่ะ
การนำเสนอดีไซน์ใหม่ ๆ ที่อาจจะยังไม่ mass ในไทยตอนนั้น แล้วทำให้มันกลายเป็นที่ยอมรับ เป็นที่นิยมได้เนี่ย มันแสดงถึงความสามารถในการชี้นำตลาด ไม่ใช่แค่ตามกระแส
อืม
ซึ่งนี่คือคุณสมบัติสำคัญเลยนะของแบรนด์ที่เป็นผู้นำ มันอาจจะเสี่ยง แต่ผลตอบแทนคือการได้เป็นเจ้าของเทรนด์นั้นๆ ในตลาดไปเลย
เข้าใจเลยค่ะ แล้วการขยายไปสู่สินค้าไลฟ์สไตล์อื่น ๆ ล่ะคะ นอกจากเสื้อผ้ามีทั้งกางเกงยีนส์ รองเท้า น้ำหอม หรือแม้แต่ CPS Cafe อันนี้มีความหมายเชิงกลยุทธ์ยังไงบ้างคะ
การขยายลายสินค้าเนี่ย มันเป็นการตอกย้ำความเป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์ให้ครบวงจรมากขึ้นครับ
ค่ะ
คือทำให้แบรนด์เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้บริโภคได้มากกว่าแค่เรื่องเสื้อผ้า สร้างความผูกพันในมิติอื่น ๆ เพิ่มขึ้น
อืม อืม
แล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสทางธุรกิจด้วย แน่นอนว่าต้องทำโดยที่ยังรักษาแก่นของแบรนด์เอาไว้ให้ได้นะ
ค่ะ
ซึ่ง CPS CHAPS ก็ดูเหมือนจะทำได้ดี แม้ตอนนี้จะอยู่ภายใต้เครือใหญ่อย่าง JASPAL แล้วก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเท่เอาไว้ได้อยู่
พอมาถึงตรงนี้ภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ บทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องราวของ CPS CHAPS ก็คือ อย่างแรกเลย Passion เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ต้องคิดให้ไกลกว่าแค่ความชอบ
ครับผม
เพื่อสร้างธุรกิจที่ยั่งยืน สอง. การจะเป็นผู้นำต้องกล้าที่จะชี้นำลูกค้าสร้างความแตกต่าง ไม่ใช่แค่ตามเทรนด์
ครับสำคัญมาก
และ สาม. หัวใจสำคัญของการยืนให้ถูกที่ในใจลูกค้าคือ ต้องเข้าใจว่าตัวเองคือใคร แล้วสื่อสารตัวตนนั้นออกไปให้ชัดเจนที่สุด
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ ในยุคปัจจุบันที่เอ่อภูมิทัศน์แฟชั่นมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก รุนแรงกว่าเดิมเยอะเลย
ค่ะ
การมีตัวตนที่ชัดเจนอย่างที่ CPS CHAPS สร้างมาตลอดเนี่ย ควบคู่ไปกับการปรับตัวที่ไม่หยุดนิ่ง มันจะยังคงเป็นกุญแจสำคัญที่สุดของการยืนหยัดในระยะยาวได้จริงไหม
อืม น่าคิดค่ะ
หรือว่าความท้าทายใหญ่ต่อไปสำหรับแบรนด์ไทยที่แข็งแกร่งในประเทศแบบนี้ คืออะไร ถ้ามองไปถึงโอกาสในการเติบโตสู่เวทีระดับสากลล่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปคิดต่อกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราค่ะ
ครับผม
แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจเรื่องราวครั้งหน้าค่ะ